นี่อยากดึงคีย์เวิร์ดมาแล้วก็เชื่อมผ่าน API แล้วก็ดึงคีย์เวิร์ดมาแบบนี้ไหมครับ นี่มี Search Volume อะไรให้ดูหมดนะ ถ้าใครอยากทำแบบนี้นะครับ คลิปนี้แหละจะพาคุณไปช็อป API SEO ที่จะสอนเบสิกคุณเอา API ตัวนี้มาใช้งานกับ Google Sheet นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างการดึง API ในส่วนของ Search Keyword แล้วก็ Search Volume นะครับ ดึงมาแล้วก็เอามาใส่ตัว Google Sheet นะครับ โดยตัวที่เราจะใช้งานอ่ะมากันเลยแล้วกัน โดยตัวที่เราจะใช้งานเนี่ยมันคือตัว Rapidapi.com นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น API ที่เราสามารถช็อปได้เลยนะ คือมันมี API หลากหลายมากนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วน SEO เนี่ยก็มีเยอะนะอ่ะถ้าพิมพ์คำว่า SEO เข้าไปนะครับ ก็จะเห็น SEO Keyword Research ตัว Href ก็มี Moz อะไรต่างๆ ก็นำมาขายในนี้นะครับ ตัวที่ผมทำในตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูก็คือการที่เราใส่คีย์เวิร์ดเข้าไป แล้วก็ให้มันดึง Search Volume แล้วก็ดึง Keyword Idea ทั้งหมดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเรามาช็อปหาในนี้ก่อนว่าตัวอันไหนที่น่าสนใจนะเลื่อนนี้มาก่อน โอเค มาที่ก็ดูตัวที่ใช้งานส่วนใหญ่นะครับ หลักๆเนี่ยตัวที่นิยมก็จะเป็น SEO Keyword Research นะครับผมต้องขยับมานี้ต่อ <laughs> ขยับมานี้ต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูว่ามันทำอะไรได้จากด้านนี้นะครับ มันจะมีตัว endpoint endpoint ในที่นี้ก็จะมีให้เราดูว่ามีAPI ตัวไหนที่เราจะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Keyword Research API แล้วก็ Global Result นะครับ ซึ่งเราสามารถ test ได้เลยนะ แล้วก็ดูข้อมูลตรงนี้นะครับเบื้องต้นเรามาที่ SEO Keyword Research แล้วก็เราสามารถที่จะมาดู API ได้นะ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ นี่ นี่อ่ะตัว pricing นะครับ ก็จะมีตัว test นะครับ ซึ่งตัว test เนี่ยก็จะให้เรา test ได้ 15 ครั้งต่อเดือนนะครับ นี่ 15 request แล้วก็ถ้าเป็นจ่าย 10 เหรียญก็จะได้ test อยู่ที่ 10 100 100 ครั้งต่อวันนะครับ 10,000 ครั้งต่อวันเนี่ยซึ่งเอาจริงๆ มันถูกมากเลยนะ ถูกค่อนข้างถูกมากนะครับ ถ้าเทียบกับว่าเราจะใช้งานในส่วนนี้ แล้วก็ดึงเอาไปใช้กับส่วนของ AI ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แหละในการที่จะทำให้เพื่อนๆดูว่าเราจะสามารถดึง API ตัวนี้เนี่ยเข้า Google Sheet ได้อย่างไรนะครับมาในส่วนของ Keyword Research นะครับ วิธีการให้เราเตรียมในส่วนของ Google Sheet นะครับ เดี๋ยวผมสร้างชีตใหม่ให้ละกัน ส่วนที่เราจะเอามาใช้งานนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของ ส่วนของส่วนขยายตรงนี้นะครับ มาที่ส่วนเสริมแล้วก็ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ลองดูนะ หาตัวที่ชื่อว่านี่ผมมีตัวนี้แล้วตัว Epiphany นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับปุ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะได้เครื่องมือส่วนขยายในตัวนี้นะครับ Epiphany API Connector นะครับ โอเค พอเราได้ตัว Epiphany นะครับ เราจะได้มาในส่วนของ Import นะครับ ให้มาในช่อง Import แล้วก็ช่องที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะมีตัว API URL path แล้วก็ตัว header ครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราจะนำมาใส่นะ เดี๋ยวผมแยกเป็นแบบนี้ก่อน แยกเป็นอีกหน้าจอ ทีนี้ ใน part ที่เราจะใส่เนี่ยครับ เราจะมีในส่วนของ ข้อมูลที่จะใส่นะครับ ซึ่งเราให้เรามาในส่วนของโค้ด target ตัวนี้นะครับ แล้วเราเลือกตัว shelf แล้วก็ตัว curl ตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดที่เราจะใส่ใน ส่วนของ Google Sheet ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ แล้วจากนั้นเนี่ยให้มาที่ query param นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดว่าเราจะ search ตัว keyword อะไรนะครับ แล้วเราก็จะ search ตัวประเทศไหน ทีนี้ประเทศไหนเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีในส่วนของ ประเทศไหนที่อยากหานะครับ ให้มาหาคำว่า country code alpha นะครับ ตัวย่อไทยก็จะเป็น th part ที่ผมจะใส่ก็จะเป็นโค้ด th แล้วก็ keyword ที่ผมอยากรู้เนี่ย ผมอยากจะใส่คำว่า ใส่คำว่าหูฟัง ใส่ตัวนี้เป็นหูฟังนะครับ พอเราใส่ 2 ตัวนี้เนี่ย สังเกตว่าตัวโค้ดตัวนี้ครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ โอเค ทีนี้จริงๆแล้วในด้านบนตรงนี้ครับ อันนี้พอดีผม subscription ไปแล้ว มันจะมีขึ้นคำว่าให้ subscription เบื้องต้นเนี่ยให้เรา subscription ด้วยอีเมล เดียวกับตัว Google Sheet ของเรานะครับ เพื่อเราที่จะ test นำไปใช้งานนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอดีผม subscription มันไปละ แล้วก็เบื้องต้นมันก็จะมีแค่ test endpoint ขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังไม่ subscription ก่อนไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนนี้ครับ URL ให้เราลากในส่วนนี้นะครับ HTTP มาจนถึง ตัว out ตัวนี้นะครับ แล้วก็ copy แล้วก็เอามาวางในส่วนของ URL ตัวนี้ จากนั้นมาที่ header แล้วก็ สร้าง 2 ตัวนะครับ เป็น new key 2 ตัว มาดูที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะเริ่มจาก อันนี้นะครับ header แล้วก็ ลากไปถึงในส่วนของ host นะครับ ลาก ในส่วนของ host โอเค จากนั้นนำมาใส่ในที่นี้ อีกอันนึงก็เป็น header แล้วก็ลากในส่วนถึงส่วนของ key แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SEO keyword ถึง com ส่วนนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้แบบ ดูให้ชัดนะครับ โอเค พอผมทำอย่างนี้เสร็จนะครับ ผมก็ มากด run แล้วก็กด run อีกรอบ แล้วก็รอสักครู่ โอเคครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ คือต้องบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยเกิดความผิดพลาดอย่างหนึ่ง เพราะว่า ผมเพิ่งลอง test ภาษาไทย แล้วปรากฏว่าภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้นะครับ ต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น ในที่นี้ก็เราก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นในส่วนของ Marketing นะครับในไทย เพราะงั้นก็จะได้คีย์เวิร์ดที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ ซึ่งมันก็มีภาษาไทยปนเข้ามานะ คือผมไม่เข้าใจว่าแบบต้องเพิ่มอะไรเข้าไป อันนี้เดี๋ยวลองไป test ดูอีกที เพราะว่าก่อนหน้านี้ผม test ภาษาอังกฤษ เป็นหลักนะครับ ก็อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยพอเรารู้ว่าเราสามารถที่จะเอา API ตัวนี้มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่ามันมีตัวไหนที่เราสามารถที่จะลองเอามา test ได้บ้างนะครับ ก็มี SEO นะครับ นี่มี Ahrefs นะครับ ลองดูตัวราคา Ahrefs ตัวก็จะมีตัว test เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว Pro เนี่ยตัว test อยู่ที่ 50 ครั้งต่อเดือน แล้วก็มีตัว Pro 20 เหรียญอยู่ที่ 1,000 ต่อเดือน ซึ่งราคาโอเคนะ ผมว่าราคาโอเคเลย ส่วนของ Moz นะครับ นี่เรามาดูที่อันดีกว่า ส่วนของ Moz ส่วนของ Keyword Google Keyword Insight Website Analytics SEO SEO API ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมใช้งานกันนะครับ SEMrush Keyword Magic จริงมีค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถจะมาเลือกได้เลย เดี๋ยวลองดู Moz อย่างของ Moz เนี่ยก็ มี ราคาก็พอๆกับ นี่ไง กำหนด low อยู่ที่ 5,000 5,000 ต่อเดือน แล้วก็ในส่วนของ request 1,000 10,000 request ต่อเดือนนะครับ อันนี้แหละก็จะเป็นในส่วนของ API ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถที่จะดึง API เพื่อที่จะมาเชื่อมกับในส่วนของตัว AI ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็อาจจะเอามาเชื่อมกับ ChatGPT ตัวGemini ตัว Claude อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียพื้นฐานละกันนะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าสนใจในส่วนของ SEO ในการทำ AI SEO นะครับ ก็ติดตามในส่วนของ ช่อง YouTube นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาเรื่องของ API เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาเรื่องของ AI มาพูดคุยกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ